สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการทำเครื่องดื่มทำเองที่บ้านค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะมาดูส่วนผสมกันค่ะ ก็จะมีน้ำเชอร์รี่เบอร์รี่ค่ะ เลมอนโซดา น้ำแข็ง ผลไม้สดเช่นสตรอเบอรี่ค่ะ ใบมิ้นท์ แล้วก็แก้วน้ำค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เทน้ำเชอร์รี่ลงไปเลยค่ะ 30 ml ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ เราจะใส่แค่ครึ่งแก้วพอนะคะ เราก็จะมาเทน้ำเลมอนโซดาค่ะ เทลงไปเลยค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ เราก็จะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ เพิ่มความน่าทาน และสุดท้ายค่ะ ตกแต่งด้วยใบมิ้นท์ เราจะใช้ 2-3 ใบพอค่ะ ใส่หลอดลงไปค่ะ ม็อกเทลของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ